สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันอังคารทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมค่ะ ในเรื่องทั่วไปนั้นขึ้นไพ่สามเหรียญ จะอยู่ในช่วงเวลาของการวางแผนงาน วางแผนธุรกิจ เพื่อความเติบโตก้าวหน้าต่อไปในอนาคตค่ะ ส่วนการเงินไพ่ราชาถือไม้เท้า เงินทองช่วงนี้เข้ามาจากการทำงานล้วนๆเลย หาเงินได้จากความสามารถ ยิ่งขยันยิ่งได้เยอะค่ะ เรื่องการงานขึ้นเดท งานก็มีปัญหาที่ทำให้เครียดนะคะ กดดันจนไม่อยากทำงาน รู้สึกหมดไฟค่ะ บางท่านก็อาจจะเจอการเปลี่ยนแปลง เช่นการโยกย้าย หรือว่าต้องเดินทาง รวมถึงการติดต่อประสานงานกับทางต่างประเทศด้วยค่ะ ไพ่สุขภาพคืออัศวินถือไม้เท้า ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสะโพก ต้นขา เส้นเลือดเส้นประสาทค่ะ สำหรับความรักคือหกเหรียญ คนโสดอาจจะคบหาพูดคุย ดูดูอยู่หลายคนนะคะ ต้องจัดสรรแบ่งปันเวลาให้ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อาจต้องเสียเงินซื้อของขวัญของกำนัล หรือว่าช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองกับคู่ครองคนรักค่ะ ซึ่งคุณอาจจะเป็นได้ทั้งผู้รับและผู้ให้นะคะ